สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 486 ท่านเจ้าขุนเขาให้ข้ามารับเจ้ากับต้าหนิวหน้าเฉินเหวยยิ้มตอบ หืมท่านเจ้าขุนเขาเรียกหาพวกเรางั้นเหรอต้วนหลิงเทียนแปลกใจไม่น้อยนี่เวลามันผ่านไปครึ่งเดือนแล้วหรอ ใช่เฉินเหวยพยักหน้าพวกเราทั้งหมดกำลังรอเจ้ากับต้าหนิวอยู่เมื่อพวกเจ้าทั้งคู่พร้อมแล้วพวกเราจะเดินทางไปยังขุนเขาทองเพื่อรวมตัวกับเจ้าขุนเขาทั้งสี่และศิษย์รุ่นเยาว์ของพวกเขา พวกเราเจ้าเองก็ไปด้วยหรือต้วนหลิงเทียนแปลกใจเล็กน้อย ไม่ใช่แค่ข้าเท่านั้น ยังมีศิษย์ขุนเขาไม้อีก3คนที่จะไปด้วยเช่นกันเฉินเหวยยิ้มถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าพวกเรากำลังจะไปที่ใดแต่ขุนเขาไม้พวกเราได้รับศิษย์ทั้งสิ้น6คนเพราะขุนเขาไม้เป็นขุนเขาอันดับหนึ่งของนิกายห้าธาตุ ส่วนศิษย์ของขุนเขาอื่นๆนั้นไม่ได้ดีเท่าพวกเรา ขุนเขาไม้ได้รับศิษย์ถึง6คนหรือขุนเขาอื่นๆไม่ได้รับแบบนี้ต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วเขาไม่คิดเลยว่าจะมีคนขุนเขาไม้ไปด้วยมากมายแบบนี้ขณะเดียวกันเขาก็สงสัยไม่น้อยว่าขุนเขาอื่นๆจะมีคนที่ได้รับสิทธิ์ทั้งสิ้นกี่คน ถูกแล้วเฉินเหวยพยักหน้ารับอีกครั้ง สิทธิ์ของผู้ที่จะเข้าร่วมการเดินทางครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอันดับขุนเขาทั้ง5และขุนเขาอันดับหนึ่งอย่างขุนเขาไม้เราจึงได้รับสิทธิภาสิทธิ์ไปด้วยได้ถึง6คนขุนเขาทองที่ได้รับอันดับ2จะสามารถนำภาสิทธิ์ไปได้5คนขุนเขาไฟที่อยู่อันดับ3นำพาไปได้4คนขุนเขาน้ำพาไปได้แค่3เพราะอยู่อันดับ4และสุดท้ายขุนเขาดินที่เป็นอันดับสุดท้ายสามารถนำภาสิทธิ์ไปได้แค่2คนเท่านั้น งั้นนี่ก็เท่ากับมีสิทธิ์ทั้งสิ้น20คนที่จะไปกับเจ้าขุนเขาทั้ง5งั้นสินะต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วขึ้นค่อยบ่นกับตัวเองเบาๆเจ้าเตรียมตัวก่อนเถอะข้าจะลงไปเรียกต้าหนิวมันก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพวกเราจะได้ไปรวมตัวกับเจ้าขุนเขาและคนอื่นๆสักทีหลังจากที่กล่าวบอกต้วนหลิงเทียนแล้วเฉินเหวยก็ลงบันไดระเบียงไปยังชั้นล่างสุดและไปเคาะประตูหวงต้าหนิวพร้อมเรียกหาอีกฝ่าย หลังจากนั้นไม่นานในห้องก็บังเกิดความเคลื่อนไหวและในขณะที่หวงต้าหนิวเปิดประตูออกมานั้นหน้าของมันละดูแดงระเรื่อท่าทางยังดูอารมณ์ดีนัก หลังจากหวงต้าหนิวทักทายเฉินเหวยแล้วก็เหลือบไปเห็นต้วนหลิงเทียนที่ลอยตัวกลางอากาศไม่ไกล มันยิ้มออกมาอย่างมั่นใจค่อยเรียกหาอีกฝ่ายต้วนหลิงเทียนพวกเรามาประลองชี้แนะยืดเส้นยืดสายสักรอบเป็นไร เมื่อได้ยินคำของหวงต้าหนิวต้วนหลิงเทียนก็เบิกตากว้างด้วยความสนใจกล่าวถามด้วยความสงสัยแล้วเจ้าจะให้ประลองกันอย่างไรดี เอาเช่นนี้เป็นไรข้าจะไม่หยิบยืมพลังงานจากโลกล่า ส่วนเจ้าก็ห้ามใช้แนวคิดลมแล้วพวกเราก็มาเดี่ยวกันตัวตัวไม่ใช้อาวุธตาหวงต้าฉินว่าฉายแสงออกมาสดใส และถ้าอยากต่อยตีนัก ต้าหนิวนี่เจ้านึกยังไงถึงได้มาท้าข้าแบบนี้กันล่ะหืมดูท่าแล้วความก้าวหน้าครั้งนี้ของเจ้าคงไม่เบาสินะต้วนหลิงเทียนยิ้ม ฮือแล้วเจ้ากล้าหรือไม่เล่ายิ้มสดใสคลี่กลางบนหน้าหวงต้าหนิวน้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แล้วทำไมจะไม่หลักแต่ว่าพวกเราออกไปไกลๆหน่อยก็ดีเดี๋ยวจะรบกวนเซวินน้อยบ่มเพาะพลังเปล่าๆต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบอย่างไรความกลัวขณะเดียวกันก็เหลือบมองไปยังชั้นสองของศาลาสามชั้นแววตาเผยความอ่อนโยนอบอุ่นออกมา อยู่ดีๆร่างต้วนหลิงเทียนก็เหินนำไปยังสุดขอบฟ้าอันไกลโพ้น พริบตาร่างต้วนหลิงเทียนก็กลายเป็นจุดดำเล็กๆในสายตาเฉินเหวยกับหวงต้าหนิวที่ลอยร่างขึ้นมาแล้วเช่นกัน สมแล้วที่เป็นเจ้าต้วนหลิงเทียนช่างตรงไปตรงมายิ่งนักยิ้มกว้างคลี่กลางบนหน้าต้าหนิวมันเหินร่างติดตามต้วนหลิงเทียนไปทันที สหายทั้งสองนี่ให้มันได้อย่างนี้สิเฮ้พวกเจ้านี่เจ้าขุนเขากับทุกคนกำลังรอพวกเจ้าอยู่นะเฉินเหวยส่ายหัวไปมาพร้อมยิ้มก่อนที่จะเหินร่างตามทั้งสองไปเช่นกัน ต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวหยุดร่างเผชิญหน้ากันกลางฟ้าต่างมองไปยังอีกฝ่ายไม่วางตาทั่วร่างเริ่มแผ่จิตต่อสู้อันดูเดือดออกมาคล้ายจะปะทุออกยามใดก็ได้ บรรยากาศรอบๆตัวหลวงต้าหนิวกลายปลายเปรียงเขตไม่น้อยคล้ายต่างจะเผชิญหน้ากับศัตรูร้ายกาจก็ไม่ปาน ส่วนทางด้านต้วนหลิงเทียนนั้นยังคงสงบไม่ยี่ระอะไร สายตาเองก็ยังเฉยไม่คล้ายไม่ได้เห็นว่าหวงต้าหนิวเป็นภัยคุกคามอะไร แต่อันที่จริงแล้วเขาก็ไม่ได้มองว่าหวงต้าหนิวเป็นภัยคุกคามอะไรจริงๆเพราะตั้งแต่หวงต้าหนิวเปิดประตูห้องแล้วเดินออกมาให้เขาเห็นพลังวิญญาณอันเฉียบคมของเขาก็แผ่พุ่งไปอย่างถึงด่านพลังฝึกฝนอีกฝ่ายเรียบร้อย และเขาก็พบว่าหวงต้าหนิวทะลวงไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่8เรียบร้อยแล้ว หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่8แนวคิดดินขั้นกลางระดับ 9 นี่คือพลังฝีมือของหวงต้าหนิวในปัจจุบัน เข้ามาสิต้าหนิวต้วนหลิงเทียนแย้มยิ้ม เมื่อหวงต้าหนิวยังเห็นว่าคล้ายต้วนหลิงเทียนยังคงสบายสบายไม่ยี่ระอะไรเสมือนไม่ได้กังวลอะไรกับมันแม้แต่น้อยสองตาหวงต้าหนิวพลันหรี่แคบลงทันใดต้วนหลิงเทียนเจ้าควรระวังตัวให้มากกว่านี้หน่อยนะอย่าได้ประมาทข้าเชียวเพราะข้ามิใช่หวงต้าหนิวเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วอีกต่อไป อาเข้ามาเถอะนาต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารอยยิ้มยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลาย เมื่อหวงต้าหนิวเห็นภาพนี้หน้ามันก็ดำขึ้นมาทันใด ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะเป็นสหายของมัน หากแต่มันก็มีอาจห้ามโทสะอารมณ์ที่ฟุ้งขึ้นมาจากก้นบึ้งของใจได้เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนคล้ายจะดูแคลนมันไม่ได้ยึดถือมันจริงจังอะไรนี่ทำให้มันไม่อาจระงับอารมณ์ได้สืบไป ยากอยู่ๆหวงต้าหนิวก็คำรามลั่นพลังงานต้นกำเนิดประตูรวดออกมาดังไฟท่วมทั้งหลอมรวมผสานเข้ากับแนวคิดดินที่เปล่งออกมาพร้อมๆกันบังเกิดเป็นมวลพลังสีกากีเข้มทันที ส่วนหนึ่งของมวลพลังสีกากีเข้มยังเริ่มควบแน่นจับตัวเป็นอิฐใหญ่รองเท้าผุดโผล่กลางอากาศว่างเปล่าเบื้องหน้า ตึง ทันทีที่อิฐใหญ่รองเท้าปรากฏขึ้นเบื้องหน้าร่างหวงต้าหนิวก็กระโจนออกไม่ต่างเสือชีต้าขึ้นไปยืนบนนั้นเมื่อเท้ามันย่ำลงไปอิฐดังกล่าวก็เริ่มปรีร้าววูบต่อมาก็แหลกเป็นผงปะทุพลังอันสุดไพศาลออกมา พริบตาต่อมาหลังจากที่อินระเบิดออกลมแรงม้วนตลบซัดกวาดออกเป็นวงกว้างโดยมีอิฐที่แหลกเป็นจุดศูนย์กลางคลื่นลมดั่งพายุยังม้วนพัดไปถึงเฉินเหวยที่ลอยอยู่ห่างๆจนสองตายังต้องรีลงเพื่อหลบลม เสื้อผ้าของเฉินเหวยยังโบกสะบัดตีตัวดังภาพ เฉินเหวยยังอดไม่ได้ที่จะหรี่ตาให้แคบลงไปอีกเมื่อมันพบว่าหวงต้าหนิวที่อาศัยแรงปะทุลังดั่งไอพ่นพุ่งใส่ต้วนหลิงเทียนนั้นกลับกลายเป็นภาพเบลอยากจะมองได้ชัดนี่ทำให้มันตะลึงลานใหญ่แล้ว บ้าหน้า นี่หวงต้าหนิวมันแข็งแกร่งถึงขั้นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันไม่ทันที่เฉินเหวยจะได้ตั้งตัวรับเรื่องราวเบื้องหน้าเงาร่างมังกรโบราณ210ตัวพลันปรากฏตามตามันเข้าไปอีก นี่ทำให้มันอ้าปากค้างด้วยประหลาดใจแล้ว การที่ต้าหนิวสามารถสำแดงพลัง210มังกรโบราณโดยไร้อาวุธวิญญาณหมายความว่าอะไรนั้นมันย่อมรู้ดี จอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่8พร้อมแนวคิดขั้นกลางระดับ9ย่อมสำแดงพลังระดับนี้ได้ง่ายดาย หรือจะเป็นจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9และเข้าใจแนวคิดขั้นกลางระดับ8ก็ไม่แตกต่าง หากยอดฝีมือรุ่นเยาว์อีกคนของขุนเขาไม้สำแดงพลังระดับนี้เฉินเหวยจะไม่แปลกใจอะไร ทว่าผู้ที่แสดงพลังระดับนี้ออกมากลับเป็นหวงต้าหนิว จากวันนั้นผ่านมาไม่ทันถึงเดือนหวงต้าหนิวก็ยังเป็นเพียงจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6และเข้าใจแนวคิดดินขั้นกลางระดับ6อยู่เลย หากเปรียบเทียบหวงต้าหนิวคนนั้นกับหวงต้าหนิวคนนี้ราวกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนก็ไม่ปานนี่ทำให้เฉินเหวยรู้สึกแปลกประหลาดไม่คุ้นเคยอยู่บ้าง ปงงง ไม่ทันที่มันจะได้ฟื้นสติเสียงระเบิดดังก็ลั่นขึ้นในอากาศ พร้อมกันนั้นคลื่นพลังที่กำจายออกอย่างรุนแรงถึงขั้นซัดมวลอากาศให้ม้วนกวาดออกมาดั่งพายุใต้ฝุ่นพัดพาร่างเฉินเหวยให้ปลิดปลิวถอยออกไป เกิดอะไรขึ้นกัน เฉินเหวยพยายามเอามือตาและค่อยๆลืมตามองฝ่าแรงลมอย่างยากลำบากไม่นานก็เห็นร่างทั้งสอง ที่ปะทะกันไกลตา ตอนนี้ทั้งคู่ต่างยิงหมัดใส่กันตรงๆในตอนแรกทั้งคู่ที่มันแลเห็นนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มันรู้จักมักคุ้นทว่ามายามนี้ทั้งคู่กลับคล้ายคนแปลกหน้าสำหรับมันไปเสียแล้ว นอกเหนือจากเงาร่างมังกรโบราณ210ตัวเหนือชายร่างใหญ่เหนือร่างของชายหนุ่มในชุดสีม่วงกลับมีเงาร่างมังกรโบราณถึง220ตัวลอยเด่นอยู่กลางฟ้า ความแข็งแกร่ง220มังกรโบราณ จอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9และเข้าใจแนวคิดขั้นกลางระดับ9ต้วนหลิงเทียนเจ้าเฉินเหวยตะลึงลานจนปากอ้าค้างมันผงะจังงังไปทันใดเมื่อเห็นพลังของร่างม่วงไกลตาเนิ่นนานยังไม่อาจดึงสติกลับมาได้ เปรียงงง เสียงกังวานลั่นดังขึ้นในอากาศอีกครั้งนำพาให้เฉินเหวยสะดุ้งตกใจอดไม่ได้ที่จะสถานไปเมื่อได้ยิน มันยังแลเห็นได้ลางๆว่าอัศนีสีม่วงที่ห้อมล้อมหมัดของต้วนหลิงเทียนได้ปะทุแผ่กวาดออกไปเอาชนะพลังงานสีกากีเข้มที่คลุมหมัดของหวงต้าหนิวได้ง่ายดาย วูบต่อมาร่างต้วนหลิงเทียนเอนไปด้านหน้าเล็กน้อยส่วนหวงต้าหนิวนั้นปลิวละลิ้วไปไม่ต่างลูกเกาทันพ้นคันศร ออก หวงต้าหนิวที่ถูกซัดกระเด็นหน้าซีดลงถนัดตาแถมเลือดลมมันยังปั่นป่วนหนักแรงถึงขั้นต้องกระอักโลหิตออกมาคำโต หลังจากที่ปลิวไปกว่า10มีหวงต้าหนิวก็ขืนร่างให้หยุดรั้งกลางหาวได้หลังหยิบโอสถรักษาออกมากินไม่นานอาการมันก็ทุเลาลง แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เป็นต้วนหลิงเทียนที่ลงมือไว้ไมตรีหาไม่แล้วย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่หวงต้าหนิวจะบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้ ต้วนหลิงเทียนเจ้ามันตัวประหลาดตัวประหลาดขนานแท้ เจ้ากลับทะลวงผ่านไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9ได้อาศัยผลไม้วิญญาณแค่2ผลเท่านั้นผลไม้วิญญาณของเจ้าเอาไปปลุกเสกจนมีสรรพคุณเลิศล้ำกว่าเดิมหรือไงกัน ในที่สุดหวงต้าหนิวก็ดึงสติกลับมาได้และสิ่งแรกที่มันทำก็คือโวยวายออกมาเสียงดังหากแต่ยามเมื่อกล่าวใกล้จบเสียงก็แผ่วเบาเสียจนแทบไม่ได้ยิน มันกล้าที่จะท้าทายต้วนหลิงเทียนเพราะมันเข้าใจถึงประสิทธิผลของผลไม้วิญญาณทั้งสองที่ชีวีเจ้าขุนเขาไม้มอบให้มันกับต้วนหลิงเทียนมาดี จากที่มันทราบต้วนหลิงเทียนก็เพิ่งทะลวงผ่านไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่7ในวันประลอง5ขุนเขาเมื่อเดือนที่ผ่านมาเท่านั้น ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะดูดซาบและย่อยสลายสรรพคุณของผลไม้วิญญาณทั้งสองได้สมบูรณ์หากแต่ดีที่สุดที่อีกฝ่ายกระทำได้ก็สมควรหยุดอยู่ที่หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่8เท่านั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทะลวงด่านพลังไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9ทว่าพลังอันกล้าแข็งที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกก่อนหน้าทำให้มันตระหนักได้ดีว่ามันคิดผิดและเหลวไหลถึงเพียงใด อะไรหรือเจ้าคิดว่าข้ายังไม่ได้ทะลวงด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่9งั้นเหรอเมื่อต้วนหลิงเทียนได้ยินคำหวงต้าหนิวเขาก็อดไม่ได้ที่จะแปลกใจเล็กน้อย นั่นมันแน่อยู่แล้วหวงต้าหนิวตอบอย่างขุ่นขึ้งถ้าข้ารู้มาก่อนว่าเจ้าทะลวงด่านแล้วข้ายังจะมาท้าเจ้าสู้แต่แรกทำอะไร เมื่อกล่าวจบหน้าหวงต้าหนิวก็ซึมไปทันใด เมื่อต้วนหลิงเทียนหวงต้านิวิหนาวนิห้านซึมท่าทางห้าวหาญก่อนหน้ากลับแลจ่อยไปไม่ต่างหมาหงอยถนัดตาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเสียงหัวเราะยังสดใสปานตะวัน แต่ต้วนหลิงเทียนหวงต้าหนิวนี้ นี่พวกเจ้าแข็งแกร่งขึ้นถึงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เฉินเหวยที่ลอยมาถึงมองทั้งคู่พร้อมอ้าปากค้าง แนวคิดของพวกเจ้าได้บรรลุความเข้าใจถึงระดับที่9หลังจากที่ออกมาจากค่ายกลตงเฉวียนนั่นหรอ แล้วต้วนหลิงเทียนเจ้าที่แท้นี่เจ้าเข้าใจแนวคิดสายฟ้าเป็นหลักงั้นเหรอเฉินเหวยเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น มันเองยังมึนงงไม่น้อย ถูกแล้ว แนวคิดของพวกเราทะลวงผ่านหลายระดับหลังจากเข้าไปในค่ายกลตงเฉวียนอย่างไรก็ตามแนวคิดดินขั้นกลางของข้าสามารถยกระดับไปเป็นแนวคิดดินขั้นกลางระดับ9ได้ในครั้งเดียวเรียกว่าข้าทะลวงทีเดียว3ระดับหวงต้าหนิวยิ้ม เจ้าจะบอกว่าตอนนี้เจ้าเข้าใจแนวคิดดินขั้นกลางระดับ9แล้วดวงตาเฉินเหวยเบิกกว้างพอๆกับถ้วยชามยังเผยความประหลาดใจออกมาไม่น้อยขณะมองหวงต้าหนิว ถึงแม้มันจะเคยได้ยินมาว่าค่ายกลตงเฉวียนนั้นไม่ธรรมดาหากแต่มันก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าค่ายกลนั่นจะเลิศล้ำถึงขั้นยกระดับแนวคิดดินขั้นกลางระดับ6ของหวงต้าหนิวให้กลายเป็นแนวคิดดินขั้นกลางระดับ9ได้ มิผิดหวงต้าหนิวพยักหน้างึกๆท่าทางยังแลดูภูมิใจเหลือเกิน ข้าสามารถยกระดับแนวคิดดินขั้นกลางระดับ6ให้กลายเป็นขั้นกลางระดับ9ได้ภายในค่ายกลตงเฉวียนนั่น เมื่อมันกล่าวถึงตรงนี้ยังหันไปมองต้วนหลิงเทียนพร้อมยิ้มตัวยังคล้ายจะยืดขึ้นมาทันใดเรื่องทำความเข้าใจแนวคิดข้ายังนับว่าเหนือกว่าต้วนหลิงเทียนเสียอีก เดิมแนวคิดสายฟ้าเขาก็อยู่ขั้นกลางระดับ7ถึงแม้จะยกระดับไปถึงระดับ9ในค่ายกลตงเฉวียนแต่มันก็เพิ่มขึ้นแค่2ระดับเท่านั้น เมื่อต้วนหลิงเทียนเห็นหวงต้าหนิวยกเรื่องนี้น้อมาคุยทับเขาอีกครั้งเขาก็ทำแค่ส่ายหัวไปมาครั้นจะไปขัดขาอะไรอีกฝ่าย อาข้าเองก็เคยได้ยินมานานแล้วว่าค่ายกลตงเฉวียนนี่มิใช่ธรรมดาสามัญ แต่ข้ากลับมิเคยคิดฝันเลยว่ามันจะทรงพลังถึงเพียงนี้ถึงขั้นยกระดับแนวคิดของเจ้าให้บรรลุขั้นกลางระดับ9ได้เฉินเหวยอุทานออกมาอย่างอิจฉา หลังจากนั้นมันก็หันไปมองต้วนหลิงเทียนที่อยู่ข้างๆค่อยเผยยิ้มแย่ๆออกมาต้วนหลิงเทียนข้ากลับเข้าใจผิดมาตลอด นึกว่าเจ้าเข้าใจแค่แนวคิดลมขั้นกลางระดับ3เสียอีกมาตอนนี้ข้าประหลาดใจแทบตายแล้วที่รู้ว่าเจ้ากลับเข้าใจแนวคิดสายฟ้าขั้นกลางระดับ7มาตลอด ก่อนหน้านี้มันเองก็ไม่ต่างอะไรไปจากคนส่วนใหญ่และคิดว่าต้วนหลิงเทียนนั้นแข็งแกร่งเพราะความสามารถแต่กำเนิดนั่นเท่านั้นหากไร้ซึ่งความสามารถแต่กำเนิดแล้วต้วนหลิงเทียนอาจจะไม่ติดโผรุ่นเยาว์อันโดดเด่นของนิกายห้าธาตุด้วยซ้ำ ทว่ามาตอนนี้มันได้ตระหนักแล้วว่าก่อนหน้าความคิดของมันโง่งมและเหลวไหลมากเพียงใด ต้วนหลิงเทียนนับว่าซุ่มซ่อนพลังเก่งยิ่งหวงต้าหนิวหันไปมองต้วนหลิงเทียนก่อนที่แววตามันจะทอประกายเรืองวูบขึ้นมาคล้ายมองออกทุกสิ่งตอนนี้ต่อให้เจ้าตัวประหลาดน้อยนี่แสดงแนวคิดขั้นกลางชนิดที่3ออกมาฆ่าพี่ใหญ่หวงต้าหนิวก็ไม่แปลกใจอะไร เมื่อได้ยินคำกล่าวของหวงต้าหนิวรอบนี้อดไม่ได้ที่มุมปากต้วนหลิงเทียนจะกระตุกขึ้นมาตะหงิดหงิดอย่างไม่รู้ตัวถึงแม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าหวงต้าหนิวมันก็แค่กล่าวไปเรื่อยเปื่อยของมัน แต่ใจของเขาก็อดไม่ได้ที่จะเต้นผิดจังหวะไปเล็กน้อยเมื่อได้ยิน แน่นอนว่าเขาเข้าใจแนวคิดขั้นกลางชนิดที่3อีกทั้งไม่เพียงเขาจะเข้าใจแนวคิดขั้นกลางชนิดที่3เท่านั้นเขายังเข้าใจแนวคิดหลอมรวมธรรมชาติชนิดที่4ด้วย ตอนนี้ไม่ว่าจะแนวคิดกระบี่หรือแนวคิดดินของเขาก็อยู่ในขอบเขตหลอมรวมธรรมชาติทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามเฉินเหวยกลับไม่ได้ยึดถือวาจาหวงต้าหนิวเป็นจริงเป็นจังอะไร เพราะในความเห็นของมันด้วยอายุของต้วนหลิงเทียนมันก็นับว่าเป็นเรื่องน่าตื่นตระหนกจนขวัญหนีดีฝ่อแล้วที่อีกฝ่ายเข้าใจแนวคิดหลอมรวมธรรมชาติอันแข็งแกร่งถึง2ชนิดมันย่อมเป็นไปไม่ได้เลยว่าเขาจะสามารถเข้าใจแนวคิดที่3ได้อีกต่อให้เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ก็ตาม แล้วระดับพลังฝึกฝนของพวกเจ้าเฉินเหวยไว้ตามองไปยังหวงต้าหนิวก่อนจะสลับมามองต้วนหลิงเทียนใบหน้าเต็มไปด้วยความอยากรู้นัก ที่ด่านพลังบ่มเพาะของพวกเราก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วนั้นทั้งหมดต้องขอบคุณผลไม้วินที่ท่านเจ้าขุนเขามอบให้พวกเราผลไม้วิญญาณนั่นเป็นทรัพยากรบ่มเพาะที่นิกายมอบให้พวกเราหวงต้าหนิวยิ้ม เฉินเหวยเข้าใจได้ทันทีใบหน้ายังเผยความอิจฉาออกมาทันใดหากแต่ไร้ซึ่งความริษยาอันใดแม้แต่น้อยเพราะมันรู้ดีว่านี่เป็นสิ่งที่ทั้งสองคนสมควรได้รับแล้ว หากไม่ใช่เพราะหวงต้าหนิวกับต้วนหลิงเทียนขุนเขาไม้ยังจะมีวันนี้ได้หรือ แน่นอนว่าป่านนี้ก็คงยังต้องจมจ่อมอยู่ในชะตากรรมอนาถารั้งท้ายในบรรดาห้าขุนเขาไม่มีวันที่จะพลิกชะตากลับมาเป็นขุนเขาอันดับหนึ่งได้ หากขุนเขาไม้ยังคงมีชะตาเลวร้ายเช่นเดิมถึงนิกายจะได้รับทรัพยากรบ่มเพาะอะไรมามันก็ไม่มีวันตกถึงมือขุนเขาไม้เด็ดขาด เอาล่ะ ตอนนี้พวกเรารีบไปกันก่อนเถอะป่านนี้ท่านเจ้าขุนเขารอพวกเราแย่แล้วเฉินเหวยมองทั้งคู่พร้อมพยักหน้าทีหนึ่งก่อนที่จะรีบเหินร่างนำออกไปทันที ต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวก็พยักหน้าพร้อมกันก่อนที่จะเหินร่างติดตามเฉินเหวยไป ไม่นานกลุ่มต้วนหลิงเทียนก็ได้เจอฉีวี่เจ้าขุนเขาไม้อีกครั้ง ด้านหลังชีวี่ยังมีอีก3ร่างที่ลอยล่องอยู่แลไปพวกมันอายุได้ราวๆ35 ปีเห็นได้ชัดว่าพวกมันก็สมควรเป็นผู้ที่จะร่วมเดินทางไปยังสุสานลับสืบทอดมรดกจักรพรรดิด้วย ต้วนหลิงเทียนแผ่พลังวิญญาณออกไปพริบตาก็ยังถึงด่านพลังบ่มเพาะทั้ง3ได้ทันทีทั้งหมดล้วนอยู่ในด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่4เหมือนกับเฉินเหวยก่อนหน้าที่ใช้คำว่าก่อนหน้าเพราะยามเมื่อเฉินเหวยมาหาเขาเขาเองก็สัมผัสได้แต่แรกว่าด่านพลังเฉินเหวยทะลวงสู่หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่5เรียบร้อยแล้ว พวกเจ้ามาแล้วเมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนและหวงต้าหนิวมาถึงชีวี่ที่มักสงบก็เผยยิ้มออกมา ท่านเจ้าขุนเขาต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวยิ้มทักทายอีกฝ่ายค่อยไปลอยด้านหลัง ตอนนี้เองร่างศิษย์ทั้งสามที่ลอยอยู่ด้านหลังชีวี่แต่แรกก็เข้ามาทักทายทั้งสองอย่างสุภาพศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนศิษย์พี่ต้าหนิวสบายนี่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกปลื้มใจเล็กน้อยเพราะอย่างไรเสียศิษย์ทั้งสามนี้ก็อายุมากกว่าทั้งคู่ พวกเราไปกันเถอะชีวี่นำร่างทั้งหกเหินไปทางขุนเขาทอง ไม่นานทั้งหมดก็บรรลุถึงน่านฟ้าขุนเขาทองมีคนสองกลุ่มที่ลอยร่างรออยู่ก่อนแล้วและทั้งสองกลุ่มยังลอยเว้นระยะกันไว้ประมาณหนึ่ง เมื่อพวกมันเห็นกลุ่มต้วนหลิงเทียนมาถึงเจ้าขุนเขาของทั้งสองกลุ่มก็หันมามองทันทีพวกมันจับจ้องไปยังสองร่างของขุนเขาไม้ไม่วางตา ต้วนหลิงเทียนกับชีวี่ วันแรกที่ต้วนหลิงเทียนมาถึงขุนเขาไม้ก็ได้เอาชนะศิษย์คนหนึ่งของขุนเขาไม้กระทั่งยังบีบคั้นให้อาวุโสผู้เป็นอาจารย์ของศิษย์คนดังกล่าวต้องทำลายด่านพลังฝึกปรือของตัวเองนับแต่นั้นมาชื่อเสียงของต้วนหลิงเทียนก็แพร่กระจายไปในนิกายห้าธาตุ ต่อมาเมื่อจบการประลองห้าขุนเขาชื่อเสียงต้วนหลิงเทียนก็ยิ่งโด่งดังมากขึ้นไปอีก เขาเอาชนะคู่แฝดหนานกงที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดารุ่นเยาว์ของนิกายห้าธาตุก่อนที่ตัวเขาจะมาเข้าร่วมนิกายห้าธาตุอีกทั้งยังได้รับอันดับที่หนึ่งในการประลองรายบุคคลและการประลองแบบทีมทำให้ขุนเขาไม้กลายเป็นขุนเขาอันดับหนึ่งของนิกายห้าธาตุอย่างไร้ข้อกังขา เรียกว่าตอนนี้ชื่อเสียงของต้วนหลิงเทียนนั้นสามารถนำไปเทียบกับตะวันยามเที่ยงได้ก็ไม่ปานยังนับว่าเหนือกว่าคู่แฝดหนานกงมากมายนัก ศิษย์ของนิกายห้าธาตุล้วนเข้าใจตรงกันว่าต้วนหลิงเทียนคือรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในนิกายห้าธาตุยังสามารถสยบคู่แฝดหนานกงได้ง่ายดายนัก ส่วนชีวิตเจ้าขุนเขาไม้ที่เงียบสงบมาหลายปีกลับลงมือทำร้ายยอดฝีมือระดับเจ้าขุนเขากลางการประลองห้าขุนเขาอย่างดุดันฉับไวปานสายฟ้ากระทั่งยังซัดชาไปเจ้าขุนเขาไฟนั่นถึงสองครั้งสองครา ในตอนนั้นศิษย์ทั้งหลายของนิกายห้าธาตุก็ได้ประจักษ์ว่าไฉนชีวี่ถึงถูกเรียกขานกันว่าเป็นยอดฝีมือลำดับที่สองในนิกายห้าธาตุนามนี้หาได้รับมาอย่างไร้เหตุผลไม่กลับเป็นพลังฝีมืออันแกร่งกล้าของจริง เรียกว่าช่วงนั้นนามของชีวี่เองก็ถูกศิษย์ทั้งนิกายห้าธาตุนำมาสนทนากันอย่างนับถือ กลุ่มทั้งสองนั้นเป็นกลุ่มของขุนเขาน้ำและขุนเขาดินที่มาถึงก่อนอวิฟางกับเถียนกู่เจ้าขุนเขาน้ำและดินไม่รอช้าเหินร่างออกมาทักทายชีวี่ด้วยรอยยิ้มเจ้าขุนเขาไม้ชีวี่ เจ้าขุนเขาอวิฟางเจ้าขุนเขาเถียนกู่ชีวี่เองก็ตอบรับพร้อมทักทายทั้งคู่ด้วยรอยยิ้ม ต้วนหลิงเทียนที่ลอยร่างอยู่ด้านหลังกวาดตามองศิษย์ขุนเขาน้ำและดินทีละคนเขาสังเกตเห็นว่านอกเหนือจากเจ้าขุนเขาทั้งสองแล้วศิษย์ของอวิฟางและเถียนกู่มีจำนวนทั้งสิ้น5 คน ขุนเขาน้ำมี3คนในกลุ่มนั้นนอกจากทันฮวนกับศิษย์สตรีที่ต้วนหลิงเทียนจำได้ยังมีศิษย์สตรีมาเพิ่มอีก1 คน ส่วนอีกด้านอย่างขุนเขาดินนั้นกลับมีคนแค่2คนเท่านั้นทั้งคู่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเถียนเจิ้นกับศิษย์ขุนเขาดินที่เข้าร่วมประลองวันนั้น เรียกว่าจำนวนของศิษย์ทั้งสองขุนเขารวมกันยังไม่เท่าจำนวนศิษย์ขุนเขาไม้ที่นับรวมต้วนหลิงเทียนเข้าไปด้วยซ้ำ ทันใดนั้นเองศิษย์ขุนเขาไม้คนหนึ่งพลันกล่าวออกมาเสียงดังขุนเขาไฟมากันแล้ว คนทั้งหมดที่ลอยร่างอยู่นอกจากต้วนหลิงเทียนกับชีวี่ได้เบนสายตาไปยังร่างทั้งห้าที่เหินลอยมาแต่ไกลทันที ห้าคนนั้นมีร่างหนึ่งที่ลอยนำเด่นมาแต่ไกลเป็นชายชราในชุดแดงเพลิงไม่ใช่ใครอื่นชาไปเจ้าขุนเขาไฟ ด้านหลังชาไปทั้งสี่ก็เป็นศิษย์ขุนเขาไฟในบรรดาสี่คนนั้นหูเฟยกลับเหินนำอีก3คนที่เหลือติดตามมาด้านหลังชาไปไม่ห่าง ในเมื่อพวกเรามากันพร้อมหน้าแล้วเช่นนั้นก็ออกเดินทางเลยเถอะในขณะที่อวิฟางกับเถียนกู่คิดจะเข้าไปทักทายหูเฟยเสียงหนึ่งพลันดังก้องมาจากขุนเขาทองดึงดูดความสนใจทุกคนไปทันที เมื่อต้วนหลิงเทียนหันมองไปตามเสียงก็พบร่างหกร่างกำลังเหินลอยออกมาหยุดเหนือน่านฟ้าขุนเขาทอง ในบรรดากลุ่มนั้นแน่นอนว่าต้องมีกัวจงเจ้าขุนเขาทองทั้งยังดำรงตำแหน่งประมุขนิกายห้าธาตุด้านหลังที่ตามติดมาใกล้ๆก็เป็นหนานกงยี่และหนานกงเฉินคนหนึ่งเต็มไปด้วยชีวิตชีวาส่วนอีกคนเงียบขรึมแต่อย่างไรเสียทั้งสองก็แลดูไม่ธรรมดามีสง่าราศีไม่น้อย ด้านหลังทั้งคู่ก็คือศิษย์ขุนเขาทองอีก3คน ทั้งหมดล้วนเป็นศิษย์รุ่นเยาว์ที่มีอายุได้ราวๆ35 ปีเห็นได้ชัดว่าเตรียมออกเดินทางไปยังสุสานลับสืบทอดมรดกจักรพรรดิด้วยเช่นกัน ท่านประมุข เมื่อกัวจงปรากฏกายคนอื่นจากสี่ขุนเขาต่างแสดงความเคารพออกมาทันทีบ้างพยักหน้าบ้างโค้งหัวคารวะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการโค้งหัวคารวะมีเพียงเจ้าขุนเขาทั้งสี่และต้วนหลิงเทียนเท่านั้นที่พยักหน้าทักทาย เรียกว่าต้วนหลิงเทียนเป็นอะไรที่เด่นสุดในบรรดาศิษย์ของนิกายห้าธาตุประหนึ่งนิ้วโป้งที่ชูเด่นอยู่ทั้งที่คนอื่นโค้งหัวก็ไม่ปานหากเป็นผู้อื่นกัวจงคงขุ่นเคืองเล็กน้อยหากทว่าเมื่อมันพบว่าเป็นต้วนหลิงเทียนอารมณ์ของมันก็สงบลงทันที ในสายตาของมัน เรียกว่านี่นับเป็นพรของนิกายห้าธาตุแล้วที่ต้วนหลิงเทียนผู้เป็นถึงมนุษย์กลายพันธุ์ได้เข้าร่วมกับนิกายห้าธาตุชั่วคราวสำหรับพิธีรีตรองอะไรทั้งหลายต้วนหลิงเทียนย่อมมีคุณสมบัติที่จะเพิกเฉยพวกมันทั้งสิ้น ไปกันเถอะกัวจงพยักหน้าให้กลุ่มคนประกาศคำเสียงดัง หลังจากที่กล่าวจบมันก็พุ่งร่างเหินนำศิษย์ทั้งห้าของขุนเขาทองไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ทันที และด้วยความจริงที่ว่าครั้งนี้เป็นการนำพาศิษย์ทั้งหมดไปมันจึงต้องชะลอความเร็วลงในระดับที่ทั้งหมดไม่เหนื่อยแรง พวกเราก็ไปกันเถอะคราวนี้ชีวิอวิฟางเถียนกู่และชาไปก็หันไปเรียกศิษย์ของพวกมันก่อนจะเหินร่างตามคนขุนเขาทองไปติดๆดั่งเงาตามตัว สุสานลับสืบทอดมรกของจักรพรรดิอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้งั้นเหรอขณะที่ทั้งหมดมุ่งสู่หอรอดีทิศต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะรีตาลงบ่นพึมพำทิศนี้มันอยู่ระหว่างส่วนใต้กับตะวันตกของทะเลทรายทางตอนเหนือดูแล้วสุสานลับนั่นมันจะใกล้กับขุมพลังทั้งสี่ที่อยู่ส่วนใต้ของทะเลทรายทางตอนเหนือมากกว่าทางนี้สินะณส่วนใต้ของทะเลทรายตอนเหนือเมืองต้าโม่กู่ป้อมหมาป่านพา ภายในตำหนักหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ใต้ดินของป้อมหมาป่านพาปรากฏร่างชายห้าคนยืนอยู่ด้านหน้าเวทีพวกมันมองไปยังหมอกควันที่ปิดล้อมเวทีอยู่ด้วยประกายตาสว่างสดใส อีกมินานก็ใกล้จะครบ3 ชั่วโมงแล้วชายวัยกลางคนเพียงหนึ่งเดียวในบรรดาชายทั้งห้ากล่าวออก ค่ายกลตงเฉวียนกำลังจักปิดตัวลงในอีกไม่นานเดี๋ยวทั้งเก้านั่นก็จะออกมาแล้วแววตาชายชราหนึ่งในนั้นสว่างขึ้นมา มันมองไปยังหมอกควันบนเวทีด้วยสายตาวาดหวังราวกับกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่างอยู่ เวลาค่อยๆผันผ่านไปอย่างเงียบงัน เกิดอะไรขึ้นกัน นี่มันก็ปาไปตั้ง4 ชั่วโมงแล้วไฉนค่ายกลตงเฉวียนยังมิปิดตัวลงเล่านี่นับว่าผิดปกติแล้ว หรือค่ายกลตงเฉวียนบังเกิดข้อผิดพลาดอันใดขึ้นกัน ร่างทั้งห้าได้แต่หันมองกันตาปริบๆพวกมันงุนงงและไม่รู้จะทำอย่างไรดีใบหน้าของพวกมันล้วนเต็มไปด้วยความสับสน